ทำแดมดีไซน์วิลนมาทำอะไรมาทำอะไร
อีกแล้ว
อีกแล้วมาคีบอีกแล้วนะทุกคนนี่ตู้คีบกล่องสุ่มโอ้โห มาเมื่อวานเมื่อวานรอบหนึ่งได้ไปสองกล่องนะ ไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะทุกคนอุ้ยเติมของหรือยังมีสามตู้นี้มีสามกล่อง ตู้นี้มีสองกล่องเหมือนเดิม ตู้นี้เหลือสองกล่องเหมือนเดิม อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ก็ลาบูบูสองกล่อง อันนี้น่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเติมแล้ว
อยากได้สัตว์ทะเลแต่ว่ามันอยู่ตรงนู้นอะ
ฝั่งนี้เป็นตุ๊กตาตุ๊กตา ตุ๊กตา ตุ๊กตา แล้วก็อันนี้เป็นตู้เล็กเหรอ ตู้เล็ก เฮ้ยลูก Crybaby มันมีท่านี้แล้ว เมื่อวานมันไม่มีท่านอนไง
เอามาเอามาก็
นี่ อ่ะ วันนี้งบกี่บาทคะ
เอามาแค่สองร้อยแต่ว่าดูก่อน
อ้าวแม่ว่าเงินเดือนหมดแน่นอนนะ <laughs> โอเค มาแลกเงินเลย จะคีบตู้ไหนไปเลงก่อนเดี๋ยวดูกัน
ล้มเหรอครับ
มาดูกันว่าวันนี้เขาจะได้ไหมนะคะทุกคน จะก่อนไหน
เอา
เอาสีฟ้า
เอาแล้วเหรอ
อีกนิดนึง เออ ลองดู
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
อุ้ย
มันไม่ขึ้นเพราะมันตั้งไง
มันเป็นแนวตั้งไง
เดี๋ยวพ่อขอสีส้ม
อุ้ยอุ้ยนึกว่าได้เอาเอาเอาสัตว์ทะเลแล้วทำให้มันนอนได้ไหมทำให้มันนอนไม่ได้เหรอเอามา
เฮ้ย
เกือบได้เหรอ
เกือบได้
ขอลองหน่อย
เกือบได้ผลไม้
อุ้ย
เห็นไหมจะได้มันจะได้อยู่แล้ว
เฮ้ย
ทำไมมันจะได้ผลไม้ตลอดเลยพอไปคีบแล้วมันก็ลื่นตรงเลยนะ
เฮ้ย
ต้องลองต้องให้มันลงไปสุดสุดเลยนะ
เออ
เออ
สวยงามครับ เอาสีส้ม
สวยงามครับ
ไม่อยากได้นะ
สวยงามครับ สวยงามครับ งบจะหมดแล้วครับ สวยงามครับ
ของพ่อเรานะจะหมด
อุ้ยมันติดเหล็กข้างในปุ่น
อืมติดเลย โอ้โห อุ้ยล้มแล้วอ้าวจับเอา
อุ้ยล้มแล้ว
ไม่ต้องเข้าไปในนะข้างข้างในติดเหล็ก
ล็อก
อุ้ยไปติดเหล็กอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย
ปล่อยเลยอ่ะ
นึกว่ามันล็อกอะ
มันไม่ถึงรอบไง
เออ
แรงอยู่ล็อกแล้วเอ้า
เฮ้ยล็อกให้หน่อยก็ไม่ได้
เหมือนล็อก
อืมเหมือนจะล็อก
มันจะล็อกไหมอ่ะ
ล็อก
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โหโคตรลุ้น
เยอะกว่ากี่โมงอุ้ยล็อกแล้ว
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ย
ก็คิดว่าถึงรอบ
จริง
เออ
ล็อก อุ้ย
เอาอะไรเห็นไหมยากกว่าเดิมอีก
อะไรวะไม่ล็อกอ่ะ
อุ้ยนึกว่าล็อกแล้วอ่ะ
อ๋อ อะไรวะ คิดว่าล็อกจริง
โอ้ยากไปอีกแล้วลุ้นมันลุ้นลาได้แบ้อยู่โอ้โห
โอ้ โอ้หนักกว่าเดิมตั้งอีกอะทำแดมไหนคะดูหน่อย
ตั้งอีกแล้ว
โอ้โห ในที่สุดก็ได้นะ แต่วันนี้เกินงบไปมาก <laughs> ได้เป็น Baby Three ผลไม้อีกแล้วทุกคน ที่จริงดีไซน์อยากได้รุ่นสัตว์ทะเลใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้นะ
โอ้โห
แล้วมันอยู่ตำแหน่งที่คีบยากนะทุกคนนี่
ไม่ได้หรอ
มือมันล็อก
มันตั้งไงแล้วมันอยู่แบบตำแหน่งที่คีบยากเนาะ เย้มาแกะกัน นี่โอ้โห
สตรอเบอรี่
อยากได้สตรอเบอรี่แอปเปิล
แอปเปิ้ล แค่นี้แหละ
โอเค แกะเลยเร็ว มา
แล้วหนูจะฉีกเอง
นึกว่าจะ
เมื่อกี้ใครคีบได้หนูใช่ไหม หนูหรือพ่อ
ใช่
โอเค แต่ตอนที่คีบได้แม่ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าคีบนานมาก
นึกว่าจะไม่ได้แล้ว
แล้วเมมแม่จะเต็มนะแม่ก็เลยหยุดถ่าย
เนี่ยมันติดนี่ลูก
คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วทุกคน
นึกว่าวันนี้เจอ
วันนี้ขาดทุน <laughs> เมื่อวานกำไรวันนี้ขาดทุน
นึกว่ากำไร
เมื่อวานกำไรโคตรโคตร
นะเอาสาย สายสีเหลืองครับทุกคน
เฮ้ย สายสีเหลือง
สายเหลือง
สายเหลืองแสดงว่าข้างใน ก็เหลืองหรือเปล่า
กลิ่นคุ้นครุ้น
แทมแทแดม
แอปเปิลป่ะไม่
ไหนดมดิ
สับปะรด
แทมแทแดม
กลิ่นคุ้นๆอ่ะ
แทมแทแดม
ยังไม่เห็นเลย
แทมแดม
แอปเปิ้ล
เฮ้ย
ตัววิ่งด้วย
เฮ้ยจริงด้วยเฮ้ยน่ารักเฮ้ยน่ารักอ่ะเย้
นึกว่าซ้ำตอนแรก
ถือว่าได้ถือว่าได้ถูกใจอยู่นะวันเนี้ยเนาะ
ตอนแรกดูการ์ดนึกว่าซ้ำนึกว่าเป็นมังคุดเมื่อคืน
เพราะว่าเขาได้เขาอยากได้อันนี้พอดีนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้จากกลิ้งด้วยยังไม่มีนี่โอเค ถูกใจไหมเสียไปเยอะก็ถือว่าถูกใจอยู่เนาะไปกลับ